เย้ <laughs> คือจะนอนแล้ว <laughs> กี่โมงแล้วนะ กี่โมงแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา
3 ทุ่มเอ้ยไม่ใช่ 5 ทุ่ม
ห้าทุ่ม 5 ทุ่มกว่าแล้ว5 ทุ่มกว่าแล้ว แต่ NCT ปล่อย MV The Seven Sense ออกมานะคะ ก็เลยจะดู แต่คือยังไม่ได้ปล่อยใน YouTube ปล่อยในตัว Naver หรืออะไรอะใช่ใน Naver นะคะ Naver ก็เลยเดี๋ยวจะมาทำ reaction MV The Seven Sense ที่มีคาดว่าจะมี mark เต็นเทเต็นแทยง โดยอง แล้วก็แจฮยอนนะคะ เดี๋ยว คือชุดนอนแล้วคือจะนอนแล้วจริงๆเดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวเราดู MV กันเลยดีกว่า The Seven Sense นะคะของ NCT U คือ ไปดูกันเลย สมองเบลอมากง่วงนอนมาก เดี๋ยวผมขอปรับเป็นคุณภาพแบบ high quality ก่อน high definition ตื่นเต้นอะไป ว้าว สีแดง ว้าว เฮ้ย น้อง mark เต็นโอ้แทยง ว้าว ว้าว เต้นแบบดีมาก เต็นท์โอ้ อยู่ในกล่อง ว้าว Open your eyes. เพลงแอบฟังยากนะเนี่ย น้อง mark ตัวเล็กมาก โดยอง แทยงแรปดีมากอะโดยคนนี้ โอ้น้อง mark น่ารักมาก ดีมาก เฮ้ย ไม่คิดว่าเด็กที่เกิด1999 999จะแบบดูโตแล้วแบบแรป ดีขนาดนี้ ดีมาก คือดีอ่ะ ขาสั้นอะ ten เต้น เนี่ยผมแทยงอ่ะ ทำให้แบบหน้าดูแทนมากอ่ะ ว้าว ว้าว ชอบท่าเต้นจังอ่ะ Open your eyes. ว้าว เฮ้ยชอบมาก เฮ้ย นึกไม่ออกว่ามันเหมือนอะไรแต่มัน เหมือนสักอย่างหนึ่ง คนที่ครอบแมสนี่ชื่อโดยองใช่ไหม อีกคนนึงที่แจฮยอน มันดูเข้าถึงยากอะไม่รู้ผมรู้สึกว่าแบบไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไงแต่ผมว่ามันแบบมันฟังยากนิดนึงอะแบบมันฟังคำว่าฟังยาก ในที่นี้ผมหมายถึงว่า มันดูเป็นเพลงที่ไม่ ผมไม่เคยฟังเพลงอย่างนี้มาก่อนอะ รวมถึงท่าเต้นด้วย ความรู้สึก เหมือนที่ผมเคยบอกตอนของเต็นท์อะเหมือนตอน เหมือนชนเผ่าอะแล้วความรู้สึกของท่าเต้นเหมือน เต้นตาม Movement ของสัตว์อะ ไม่รู้นะ แต่ความรู้สึกของผมเหมือนเต้นตาม movement ของสัตว์อะ แบบ แล้วดูเข้าถึงยากมาก <laughs> ดูท่าเต้นเป็นแบบอะไรที่แบบ คนที่จะ cover อะยากมากอะแบบ แล้วก็ ที่เห็นชัดๆ เด่นๆ ก็จะเป็น แทยง แทยงเป็นเขาเรียกอะไรอะ main เนาะเป็น center ใช่ไหมอะ แต่น้อง mark ดีมาก ชอบ mark แรปมาก ไม่ว่าจะเป็น mark ไหน <laughs> เราก็ชอบหมดเลยอ่ะ เราแพ้คนชื่อ mark แน่ๆ น้อง mark แรปดีมาก คือแบบ เป็นน้องเล็กสุดของ5คนนี้หรือเปล่า ใช่ไหมอ่ะ ดูแบบ ดู คือ ดูแบบอายุแบบ ดูกลืนเลยอ่ะ เพราะผมรู้สึกว่าแทยงน่าจะอายุมากสุดหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้ แต่ว่ารู้สึกว่าแบบ น้อง mark ดูกลืนอะแล้วก็ดูแบบ แรปเก่งมากอะชอบมาก ชอบตอน mark แรปมากๆอ้อแล้วก็ผมแทยงอะ คือใน MV เป็นสีขาว แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าจะเป็นสีฟ้าใช่ปะ มันดูแบบดูผิวแทนอะทำให้ผิวแทนหรือเป็นสิ่งที่เขาตั้งใจหรือเปล่า เพราะว่าดูจาก MV ดูจากทุกอย่างภาพรวมแล้วดูแบบดูเข้าถึงแบบยากมาก <laughs> ไม่รู้ว่าผมไม่เข้าใจอะดูแค่แบบ open your eye open your eyes open your eyes เขาบอกให้คุณ open your eyes คุณก็จะ open your eyes เพื่อ เดี๋ยวจะดูอีกรอบ <laughs> แบบแต่ที่ชอบมากๆ คือชอบท่าเต้นมากๆ รู้สึกว่าแบบ ไม่ค่อยจะเห็น เต้นลักษณะอย่างนี้ จริงๆนะเหมือนท่าเต้นของ movement ของแบบการเคลื่อนไหวของสัตว์อะ ขาอะไรอย่างเงี้ย คิดเหมือนกันไหม ไม่รู้นะ แล้วก็ยองคือคนที่ใส่หน้ากากใช่ปะ หล่อมาก <laughs> หล่อมากเธอ แทยอนก็ แจฮยอน แจฮยอนก็หล่อ คุณขัดใจผมไถข้างของเทนนิดนึง <laughs> โอเค คือแบบเวลาพูดชื่อต้องแบบต้องมีสติในการพูดเดี๋ยวจะ เออ แล้วก็ ผมไม่ค่อยชอบตอนที่เขาทำฟุ้งๆอ่ะ ฟุ้งๆแบบฟุ้งๆตรง หน้า แบบ ดูมึนๆอ่ะ แล้วก็เยอะ แล้วไม่เข้าใจว่าแบบไม่ค่อยเข้าใจ MV อาจจะเพราะว่าฟังไม่รู้เรื่องด้วยแหละ เดี๋ยวต้องไปฟัง ต้องไปอ่านคำแปล เอาอาจจะเข้าใจ MV มากขึ้น ว่าเขาต้องการจะสื่ออะไร แต่จุดเด่นๆที่ชอบเลยนะ ก็คือ Mark Rap <laughs> คือเอาเป็นว่าชอบ mark นั่นเอง แล้วก็ชอบท่าเต้น รู้สึก อยากดูอีกอะเนี่ยอยากดูอีกแล้วเนี่ยว่าแบบ เออชอบดูท่าเต้น อยากลองดู Dance Practice จะรอดูนะคะ แล้วก็คิดว่าถ้าแบบโชว์เนาะบน stage อาจจะแบบอาจจะน่าอาจจะเข้าเขาเรียกว่า อาจจะสนุกกว่านี้เพราะอันเนี้ยแบบมันตัดไปตัดมาเยอะเกินไปอะตัดไปตัดมาตัดตัดตัดจนแบบ มึนหัว <laughs> แต่ก็ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะคิดเหมือนกันหรือเปล่า อันนี้เป็นแค่ความรู้สึก first impression ของปุ่นในการดู MV อันนี้นะคะ ก็ ทุกคนคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์กันดู วันนี้ก็ขอบถ้าใครยังไม่ subscribe ก็ subscribe ชอบก็กดไลค์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ได้ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชม เดี๋ยวเราจะตัดคลิปแล้วก็จะนอนแล้วง่วงมากๆเลย คือมันเบลอด้วยแหละช่วงนี้สมองเบลอ งั้นไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปดูอีกรอบ บาย.